ม์ไลน์สุทธิชัยหยุ่นอาทิตย์นี้ เปิดนครหนานหนิง แห่งเขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วง
สนามออกกำลังกายกลางเมืองหนานหนิง
ค่ะ
โอ้โหนี่มันอีกโลกหนึ่งเลยนะ
เยี่ยมชมสถานที่จัดถาวรของงานมหกรรมแสดงสินค้าจีนอาเซียน
ทา Expo หรือว่า China ASEAN Expo ค่ะ ซึ่งเป็นงานที่รวบรวมเอาสินค้าที่ขึ้นชื่อของแต่ละประเทศมารวมตัวกันเอาไว้
หนานหนิง เหตุใดได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองสีเขียวแห่งประเทศจีน ห้ามพลาดไทม์ไลน์สุทธิชัยหยุ่นอาทิตย์นี้
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใช้ชีวิตได้มากกว่า ใหม่ เอ็ม จี ทรี ชีวิตไหน สไตล์ไหน ก็ฟัน
เป็นไงครับคุณพัดมาที่สนามออกกำลังกายกลางเมืองหนานหนิง
ค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าสวนที่ใหญ่ขนาดนี้จะอยู่กลางเมืองหนานหนิง และอยู่ตรงข้ามย่านที่เป็นเป็นตึกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณสุทธิชัย
ใช่ คือเรามองจากโรงแรมเรามองเอ๊ะนี่มันทำไมมีต้นไม้เขียวชอุ่มอยู่ริมทะเลสาบที่เขาขุดขึ้นมาเนี่ยแล้วเราเราดองเดินข้ามมาสิ
อืม ค่ะ
โอ้โหนี่มันอีกโลกหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ คือเดินเข้ามามันไม่ใช่แค่ต้นไม้ที่ปลูกเรียเรียงรายต้นเหมือนเหมือนสวนบางแห่งในบ้านเราเท่านั้น
ใช่
มันเหมือนป่าเลยค่ะคุณสุทธิชัย
ใช่มันคือป่ากลางเมืองนะ
บาง บางแห่งมันมันรก
อืม
จนเราเข้าใจว่าเฮ้ยมองจากด้านบนโรงแรมลงมาเนี่ยมันเป็นป่าหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่
ใช่
มันคือสวนจริง
อืมฮึ เขาเราเรียกปอดกลางเมืองหนานหนิง
ๆอืม
หนานหนิงนี่คือเมืองหลวงของมณฑลกวางซี
ค่ะ
ซึ่งอยู่ทางใต้ตะวันตกเฉียงใต้ของจีน อยู่ใกล้ๆกับกวางตุ้ง แต่ว่าเป็นเมืองที่เรามาเนี่ยเพราะว่ากลายเป็นจุดสำคัญ
ค่ะ
ของทางเข้าออกจีนกับอาเซียน
เขาใช้คำว่าเป็นเกตเวย์แห่งอาเซียน
ครับ
เพราะว่าเมืองเมืองนี้เนี่ยถ้าหากว่าดูตามแผนภูมิยุทธศาสตร์แล้ว
อืมฮึ
จะอยู่ติดกับติดกับเวียดนาม
ครับ
ติดกับประเทศเวียดนามสำหรับมณฑลกวางสีจ้วงเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามผลักดันผลักดันมานานหลายปีแล้วแหละที่จะให้หนานหนิงเนี่ยเป็นเป็นเมืองแห่งการเดินทางเข้าสู่ไปมาหาสู่กันกับกับเอ่ออาเซียน
อืมฮึ อืมฮึ ครับ
เพราะว่าก็จะมีเส้นทางรถไฟที่เชื่อมหนานหนิงไปกับฮานอย
อืมฮึ ใช่ครับ
แล้วก็ลงไปอีกทางตอนใต้ของอาเซียนด้วย
ครับ คือเขาติดอยู่กับชายแดนเวียดนาม
ค่ะ
และก็มีความใกล้ชิดของไทยเราก็ใกล้นิดเดียวบินมาก็สองชั่วโมงก็ถึงแล้ว
ค่ะ
และเป็นที่ที่จัดงาน China ASEAN Expo มา สิบสอง ปี ปีนี้เป็นปีที่สิบสอง
เป็นปีที่ สิบสองค่ะ
ครั้งแรกที่เรามาเพราะว่ามีการจัด เป็น Media Forum
อืม
เป็นการเชิญเอาสื่อ หลักๆ เอ เอ็น เอ็น Asia News Network ที่เครือ Nation นี่เราเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งด้วย มาเพื่อจะถกกันครับว่าเรื่องของเส้นทางสายไหมทางทะเล
ค่ะ
หรือที่เขาเรียกว่าเป็น Maritime Silk Road มี One Belt One Road นโยบายของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน
อืม
คือเป็นเส้นทางทางบก
ค่ะ
เส้นทางสายไหมเก่าที่พยายามติดต่อเชื่อมโยงสร้างโครงข่ายถนนหนทางรถไฟความเร็วสูงกับทางทะเล
ค่ะ
จีนเนี่ยเขากำลังจะสร้างนโยบายความริเริ่มใหม่ชักชวนเอาอาเซียนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหมยุคใหม่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด
ค่ะ
มานี่สังเกตไหมว่าทั้งคนแก่คนเฒ่ามาออกกำลังกาย
เพราะว่า
คนหนุ่มคนสาวก็ออกมาวิ่ง ที่นี่นี่น่าชื่นใจตรงที่ว่ามีคนเยอะมาก ถ้าเป็นที่อื่นตอนเช้าๆเราก็จะเห็นมีบ้าง
ใช่ค่ะ
อาจจะคนแก่ๆมีปัญหาสุขภาพแล้วถึงมาเดิน แต่นี่หนุ่มสาวเขาเห็นว่าความสำคัญของการออกกำลังกายเนี่ย มีอย่างไง แล้วก็รัฐบาลท้องถิ่นของที่นี่เขาก็ลงทุนเดิมทีเนี่ยนี่เป็นที่พักอาศัยคนนะเขาบอกเขาก็
อืม หาที่อยู่ให้ใหม่
ขอเวนคืนหาที่ใหม่ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นรอบๆนี้จะต้องมีความเขียวชอุ่มเท่านั้น
อืม เป็นความพยายามในการผลักดันให้หนานหนิงเนี่ย
อืม
เขาใช้คำว่าเป็นไข่มุกสีเขียวของจีน
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่ามองพื้นที่สีเขียวโดยรอบของหนานหนิงแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามัน
อืม
คือเขาจะไม่ตัดต้นไม้เลยนะคะ
ใช่
อย่างเราสองคนที่นั่งรถบัสคันใหญ่ๆเนี่ย
อะฮะ
ขับรถไปตามทางเราจะได้ยินเสียงต้นไม้ขูดหลังคารถของเราตลอดเวลา
<chuckles> ใช่เขาไม่ตัดเลย
เขาจะไม่ตัด เขาก็จะปล่อยให้มันเติบโตไปตามตามลักษณะของมัน
อือฮึ อือฮึ ครับ
อืม
ที่นี่เขาเรียก Green City
ค่ะ
เมืองเขียว แล้วก็เป็น Rain City ฝนตก
ทุกวัน
มันฝนตกความเขียวนี่มาจากอากาศที่มีฝนทั้งปีเนี่ยจะมีฝนตกเกือบตลอดโดยเฉพาะช่วงเดือนสองถึงเดือนสี่เดือนห้า
มันชื้น ค่ะ
แต่ดูสิครับว่าความเขียวชอุ่มเนี่ย ตั้งใจต้องตั้งใจทำนะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีอากาศประเภทที่ต้นไม้เขียวขึ้นง่ายก็ตามแต่ถ้า
ค่ะ
ไม่มีนโยบายชัดเจน ประชาชนไม่ร่วมด้วยเนี่ยมันก็จะเขียวแบบนี้ไม่ได้
ใช่เลย
อืม ที่มาสัมมนามาระดมความคิดเรื่องของทิศทางจีนกับอาเซียนเนี่ย หนานหนิงเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่เขา จับเป็นจุด เชื่อมต่ออย่างสำคัญยิ่งเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็เลยมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวข้องกับหนานหนิงมาฝากกันไทม์ไลน์สุทธิชัย
อืม ครับ
สัปดาห์นี้เราก็เลยจะไม่ยังไม่พูดถึงเรื่องราวหนักๆกันก่อน
อืม ครับ
เราจะมาว่ากันในเรื่องของหนานหนิง
อ่า
เมืองที่เป็นไข่มุกสีเขียวอะไรคือความสำคัญของหนานหนิงที่นี่ทำไมถึงจัดตั้งให้เป็นเกตเวย์แห่งอาเซียน
ครับ ครับ
วันนี้เดี๋ยวมาหาคำตอบกับรายการไทม์ไลน์สุทธิชัย
ใช่คุณพัฒน์แล้วก็โปรดิวเซอร์ของเรานะครับคุณ Jirayut ก็จะพาไปดูว่าหนานหนิงเนี่ยคนไทยอาจจะเคยได้ยินชื่ออาจจะเคยมาเที่ยวแต่ว่า ไทม์ไลน์วันนี้จะพาไปเจาะจุดต่างๆของหนานหนิง
ค่ะ
จุดที่น่าสนใจความเป็นไปถนนหนทาง ที่นี่เขามีนี่นะ bike lane อย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเขาเป็นเคยเคยเขาเรียกที่นี่ว่าเป็นเมืองสกูตเตอร์สังเกตสิ
อืม เยอะมากค่ะ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ต่างๆนานาเนี่ยจะเต็มไปหมดฉะนั้นวันนี้ครับคุณพัฒน์จะพาไปตระเวนหนานหนิงครับ
ไปกันค่ะ
ครับ
นครหนานหนิง เป็นเมืองเอกของเขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วง มีความสำคัญในฐานะเมืองศูนย์กลางทางการเมือง การปกครอง และทางเศรษฐกิจของมณฑล เป็นเมืองที่มีขนาดทางเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งจาก สิบสี่ เมืองของเขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วง นครหนานหนิง เป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่จัดถาวรของงานมหกรรมแสดงสินค้าจีนอาเซียน และการประชุมสุดยอดด้านธุรกิจและการลงทุนจีนอาเซียน ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสอง ซึ่งไทยเป็นประเทศเกียรติยศของงานในปีนี้
จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบสอง แล้วนะคะสำหรับงาน Car Expo หรือว่า China ASEAN Expo ค่ะ ซึ่งเป็นงานที่รวบรวมเอาสินค้าที่ขึ้นชื่อของแต่ละประเทศมารวมตัวกันเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากอาเซียน แล้วก็สินค้าจากจีน มารวมไว้ที่นี่ค่ะ ที่ฮอในนครหนานหนิงนะคะ เพื่อที่จะโปรโมทสินค้าซึ่งกันและกัน เพราะว่าถ้าหากว่ามองในภาพรวมเรื่องของการค้าการลงทุนระหว่างกันระหว่างจีนแล้วก็อาเซียนแล้วนะคะ จีนถือว่าเป็นคู่ค้าอันดับที่หนึ่งของภูมิภาคอาเซียน และอาเซียนเองก็เป็นคู่ค้าที่ใหญ่เป็นอันดับที่สามของประเทศจีนด้วย ซึ่งทั้งสองนะคะได้มีการตั้งความมุ่งมั่นไว้ร่วมกันค่ะ ว่าภายในปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม นี้ มูลค่าการค้าระหว่างกันระหว่างจีนแล้วก็อาเซียนจะมีมูลค่าสูงถึงราวๆ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ และปีนี้ถ้าหากว่ามองไปที่ประเทศไทยแล้ว ถือว่าได้รับเกียรติมากๆ กับการเป็นประเทศเกียรติยศค่ะ ด้วยหลายเหตุผลทีเดียวนะคะ ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนแล้วก็ไทยครบรอบ สี่สิบ ปี รวมถึงการที่ไทยเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมผลักดัน เรื่องของเส้นทางสายไหมทางทะเล หรือว่า Maritime Silk Road ด้วย เพราะฉะนั้นปีนี้ประเทศไทยมีสินค้ามากมายทีเดียวนะคะ ที่มาจัดแสดงที่นี่ แต่ว่าจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามดิฉันไปดูกันเลยค่ะ
งานแสดงสินค้าจีนอาเซียนครั้งที่ สิบสอง จัดขึ้นโดยมีหัวข้อหลัก คือเส้นทางสายไหมทางทะเล แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีผู้ประกอบการจากประเทศอาเซียนและไทยเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ประเทศไทยได้รับเชิญเป็นประเทศเกียรติยศของงาน Car Expo ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งตรงกับวาระครบรอบ สี่สิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน จึงถือได้ว่าการเข้าร่วมงาน Car Expo ครั้งนี้ เป็นกิจกรรมหนึ่งในการร่วมฉลองวาระสำคัญดังกล่าว
ท่านรองอธิบดีคะ การลงทุนของไทยในในประเทศจีนเนี่ยเป็นไงบ้างคะ
ครับ เอ่อตอนนี้ดีขึ้นเยอะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อพูดถึงงานนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะงานนี้เนี่ยเรามีผู้ประกอบการมาประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บริษัท
อืม
นะครับ แล้วก็มีคูหาที่เป็นหน่วยงานทางภาครัฐเนี่ยเจ็ด
ค่ะ
เจ็ด เจ็ดหน่วยงานนะครับเอ่อสินค้าที่มาก็จะเป็นพวกอาหาร
ค่ะ อืม
เป็นเอ่อสิ่งทอนะครับสินเอ่อสุขภาพและความงามนะครับ
อืม
มูลค่าการซื้อขายเนี่ยเอ่อเบื้องต้นที่ขายซื้อขายทันทีเนี่ยประมาณเกือบ
ค่ะ
สามสิบ ล้านบาท
ในทันทีก็คือหน้างานนี้เลยใช่ไหมคะ
นะครับ ก็คือหน้างานเนี่ยนะฮะก็เหมือนเหมือนเป็น
อืม
small order ล็อตหนึ่งอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการออเดอร์สั่งต่อไปอีกเนี่ยเอ่อจากปีที่แล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าล้านบาท
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดว่าปีนี้ไม่น่าจะ
ต่ำกว่านั้น
ต่ำกว่านั้นนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยกรมค่อนข้างที่จะคัดเลือกผู้ประกอบการที่มานะครับ
อืม ค่ะ
ดูสินค้าให้มันเหมาะกับผู้บริโภคตลาดจีน
ค่ะ
นะครับ
อืมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่สินค้าที่ผู้บริโภคตลาดจีนเขาต้องการหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นสินค้าประเภทไหนเป็นหลักคะ
อุป สส่วนมากจะเป็นอุปโภคบริโภคนะครับ
อืม
อาหารสินค้าผลิตภัณฑ์สปา
อืม
สุขภาพและความงามเนี่ย
ค่ะ
ได้รับความสนใจมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะปีนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบริษัทหนึ่งร้อยยี่สิบบริษัท
หนึ่งร้อยยี่สิบบริษัทนะครับแล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมีทางกรมส่งเสริมการเอ่อกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเป็นเป็นแกนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มี บี โอ ไอ นะฮะ มีกรมการค้าต่างประเทศมาเรื่องข้าว
ค่ะ
กรมการค้าภายใน กรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร
อืม ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการทำบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ
ค่ะค่ะเอ่อเวลาที่จีนเขาคิดถึงสินค้าไทยพูดพูดถึงประเทศไทยอะไรคืออย่างแรกที่เราอยากให้เขานึกถึงคะ
เอ่อถ้าจริงๆแล้วเนี่ยผมมองในเรื่องของสินค้าอาหาร
อืม
นะครับอาหาร
เป็นตัวชูโรงเลย
สุขภาพความงามอะไรพวกนั้นแต่ว่าที่เป็นรายได้หลักเนี่ยจะเป็นพวกของผลิตภัณฑ์ยางเป็นเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์
อืม
คอมพิวเตอร์ส่วนประกอบพวกนั้นเป็นหลัก
อืม อืม ตลอด สิบเอ็ด ปีกับงาน Expo ที่จัดมา เรามองว่าเราประสบความสำเร็จขนาดไหนคะ
เอ่อประสบความสำเร็จครับเพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่งานหนึ่งที่เราเข้าต่อเนื่องมา สิบเอ็ด ปี
อืม
นะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาอุปสรรคไป
อืม
เรื่อยๆทุกปีซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผู้นำเข้าผู้ผู้ประกอบการเราเนี่ยเอาของเข้ามาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเคลียร์ custom อะไรต่างๆซึ่งขณะนี้ปัญหาพวกนั้นก็เคลียร์ออกไป
อืม อืม
นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเอ่อ ตอนนี้ผู้ประกอบการค่อยค่อนข้างที่จะได้รับความอำนวยความสะดวกจากจากเรื่องนี้มากขึ้น
ค่ะ เรามีความท้าทายในเรื่องอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่เราจะ จะต้องกำจัดให้หมดไปเพื่อบรรดาผู้ประกอบการไทยจะสามารถค้าแล้วก็ลงทุนกับ กับจีนได้เพิ่มเติม
ก็คืออาจจะต้องดูอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆนะฮะในในเรื่องของการมูลค่าเอ่อสร้างมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
สินค้านะฮะนวัตกรรมต่างๆเอ่อดูพฤติกรรมผู้บริโภคของจีนที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าฐานะดีขึ้นความเป็นอยู่ทุกอย่างก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
นะฮะซื้อของไม่ว่าจะไลฟ์สไตล์อาหารการบริโภคอะไรเนี่ย จะดีขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสของไทย
ค่ะ
แล้วก็ เมืองเมืองหนึ่งของจีนเนี่ย ประชากรค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับเหมือนประเทศหนึ่งอะ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสของของผู้ประกอบการไทย
ค่ะ
ครับ
อยากให้ท่านสุดท้ายแล้ว อยากให้ท่านพูดเชิญชวนบรรดาสตาร์ตอัปรุ่นใหม่ ๆ ของไทยให้ให้เขาแบบมีความกล้าที่จะลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือผมต้องชื่นชมจริงๆ เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆของไทยเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มีนวัตกรรมมีความคิดริเริ่มที่ดีมากแล้วก็เข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคในต่างประเทศเนี่ยเยอะขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ที่เขา เคยเดินผิดเดินถูกมาเนี่ยเขาแก้ไขหมด นะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่า
ค่ะ
ผู้ประกอบการไทยค่อนข้างที่จะมี มีมีมีอะไรแนวโน้มที่ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อว่าเหตุใดหนานหนิงจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองสีเขียวแห่งประเทศจีนกันค่ะ
Trees in Nanning are registered in the government.
อือฮึ
If you you just can move the tree from from a place to another place,
Cannot.
you cannot cut it.
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใช้ชีวิตได้มากกว่า
เนื่องจากที่นี่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่มตลอดทั้งปี จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่า เขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วง จะได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองสีเขียวแห่งประเทศจีน ทัศนียภาพโดยรวมทั่วทั้งเขตปกครองนั้น สวยงามราวกับภาพวาด ดังนั้นที่นี่จึงมีนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวชมความงามของสวนสาธารณะ วิวทิวทัศน์กันเป็นจำนวนมาก
อย่างที่บอกไปนะคะว่าเมืองหนานหนิงเนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองสีเขียว อย่างที่ได้เดินทางไปรอบเมืองเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าเมืองแห่งนี้เนี่ยมีต้นไม้มีดอกไม้เยอะมากจริงๆนะคะ เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกับเมืองหนานหนิงกันเพิ่มหน่อยว่านอกเหนือจากการเป็นเมืองสีเขียวแล้ว การเป็นเมืองหน้าด่านในการเชื่อมต่อไปยังประเทศอาเซียนเนี่ยจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะ กับนโยบายต่างๆ เหล่านี้วันนี้มาพูดคุยกับคุณโม่คุณนะคะ ซึ่งเป็นคนท้องถิ่นของเมืองหนานหนิง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โม่คุณ um how, why why Nanning is promoted as a green city?
Oh, uh, cause the cause Nanning have a special policy for protect the trees,
Mm-hmm. Mm-hmm.
and every trees in Nanning are registered in the government.
Mm-hmm.
If you you just can move the tree from from a place to another place,
Cannot.
you cannot cut it.
You cannot cut it.
But before you move the tree, you must you must report to the government.
Uh-huh. Oh, mm-hmm.
And the uh, average green land for every person in Nanning is eight point six square meters for
Oh.
everyone. And the green ring, green rate f-, uh, for the city is thirty-eight point four percent.
Oh.
So it's nearly half of the city is the tree, the half, the other half of the city is buildings.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So Nanning calls, uh, the green city.
Mm-hmm. So if you cut the tree without the permission from the government, you'll be punished.
Uh-huh.
What is the punishment?
Yes. Uh, at least you must plant another tree. At least,
Mm-hmm. At least you have to plant another tree.
at least you have to, you have to plant another tree.
You have to pay
You have to pay.
money
You have to pay for the government also.
for the government also. But will you be jailed? Oh, no, no, not jailed.
No, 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 no job.
Mm, so it's prohibited to cut the tree.
Yes.
Mm, even the little, little trees, even the little tree, you cannot really cut it.
You cannot really cut it. Mm-hmm.
Oh, Oh, that's interesting.
<laughs> Yes.
That's a how how long have this policy been?
Uh, I don't know about the exactly
Mm-hmm.
time this policy, uh, being, but since I, uh, get education from in the school, I know the policy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Mm, mm-hmm, mm-hmm. And Nanning is close to has the border
Has the border, yes.
has the border close to um Vietnam.
Uh, close to Vietnam, yes.
So yes, so Nanning is promoted as the gateway from China to Vietnam.
To, to Vietnam, not just Vietnam, to the whole,
Yes. I mean to ASEAN, to the whole ASEAN.
the, yeah, yes, to the whole, uh, Southeastern Asian.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's, it's the, it's a very important gain to
Mm-hmm.
uh, all Southeastern
Mm-hmm.
Asian,
Mm-hmm.
uh, like Vietnam, Myanmar, Laos, Laos,
Mm-hmm.
uh, Thailand,
Mm-hmm.
and Malaysia, Singapore,
Mm-hmm.
and the so-called, uh, ten plus one Asian.
Mm-hmm.
Yes.
Is it uh, important from the uh, central government policy?
Yes.
Mm-hmm.
Uh, it's, uh, it's the policy, uh, published by the central government,
Mm-hmm.
and Nanning is take the, uh, advantage for its location,
Mm-hmm.
uh, 'cause Nanning is, uh, the east to Nanning is the Guangdong, Hong Kong, Macau,
Mm-hmm. Mm-hmm.
and the back of Nanning is the whole, uh, southwest of China,
Mm-hmm.
and we connect to, uh, the Asian,
Mm-hmm.
the Asian countries.
Yes. Um, there are many, many cities that connected, have the border connect to ASEAN countries. There are many cities, right?
Uh, no, no, no many cities have the border, we, uh, but we have, uh, transport convenience
Mm-hmm.
to connect to the Asian, uh, countries, like
Such as?
such as, uh, highway,
Mm-hmm.
uh, and railway and airline, and also the inland river, inland river, the river.
Mm-hmm. Mm. The river.
Yes. Mm.
Mm. And the Nanning has another name.
Yes.
What is it?
Uh, Yong for sure.
Yong.
Yong for sure. Yong,
Yong.
Yong.
So if you say Yong, you know the it means it refers to Nanning.
Mm-hmm. Uh, yes.
What does Yong mean?
Uh, Yong. Uh, if you can show the character,
Uh-huh. The character of the Yong.
uh, on the Yong, uh, on the on the T V,
Uh-huh.
uh, you will you will find the upside of the character is just look like water flowing river,
Mm, mm-hmm.
and the down down part, down part of the character means city or town
Mm.
Uh, so, which together means a city surrounded by water.
Mm, so beside the green,
Uh-huh. Mm-hmm.
the green, the trees, you have water
Yes, we have water.
a lot also.
A lot also.
Mm-hmm.
And Nanning is building into a water city also.
Mm-hmm.
Uh, in our city, we have uh, Nanhu Lake,
Mm-hmm.
uh, Foxsong Lake,
Mm.
Two Lake, and the in-city river land. To we plan to connect the uh, two lakes and to the Yong River to build Nanning, uh, a water city.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And Nanning is uh, quite well for living.
Mm. Mm.
And we won the uh, United Nations uh, Civil Award in uh, two thousand seven,
Mm-hmm.
which means this city is fit for living all around the world.
Mm. Mm-hmm. If you talk back to the history of Nanning, how old is this city?
Uh, this city was foundation back on the Jin Dynasty. It's, it's more than one thousand six hundred
Mm.
thirty-eight or seven years ago.
Oh, wow.
Yes, so this is a historical city.
That's a long, that's a long city.
Yes.
And also in Guangxi,
Mm-hmm.
Guangxi province, in Guangxi Zhuang province, there are a lot of ethnic groups
Yes.
here.
Yes.
How many? Can you count how many ethnic groups?
Oh, I will try my best.
<laughs> Okay.
<laughs> In, including, including Han, there is twelve.
Uh-huh. Uh-huh.
Han, Han,
Han,
Zhuang,
Zhuang,
Yao,
Yao,
Miao,
Miao,
Jing,
Jing,
Yi, Yi,
Yi,
Yi, uh, Mo Lao,
Molao.
uh, Qian Lao.
Oh.
Oh, oh, this square uh, have all the twelve ethnic schedule
Mm-hmm.
in around this, this, this square.
Oh. Like the statue that you see around this square, right?
Like, like the schedule there, yes,
Oh, there are many ethnic groups.
yes.
I'll show you นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามี ethnic group นะคะที่เป็นรูปปั้น เขาก็จะมีการโชว์รูปปั้นของ
Mm-hmm.
ethnic group หรือว่าพวกชนกลุ่มน้อยต่างๆด้วยนะคะ But when we talk about Guangxi,
Mm-hmm.
it must come with the Guangxi Zhuang.
Mm-hmm.
Why the Zhuang ethnic group is so important here?
Oh, uh, 'cause it takes the most population in Guangxi.
How many of them?
Uh, by the data two thousand thirteen,
Mm-hmm.
uh, it's nearly fifteen millions.
Oh.
fifteen million Zhuang ethnic people take part in the population.
Mm-hmm. Mm-hmm.
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดค่ะ ไทม์ไลน์สุทธิชัยหยุ่น ไปเจาะลึกเส้นทางสายไหมทางทะเล หรือ twenty-first Century Maritime Silk Road เส้นทางสายไหมทางทะเล ในทัศนะของนักวิเคราะห์จากหลายประเทศจะเป็นอย่างไร ห้ามพลาด ไทม์ไลน์สุทธิชัยหยุ่น